ไอ้เหี้ยมึงมากับกูดิสัตว์แม่งวิ่งหนีกูเลยเหี้ยโอ้ยไปเฮ้ย โอ้ยเหี้ยโอ้ย ไอ้ นี่ไงเหี้ย
Посчитать потери, суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени, заливаю лик, поцелуй на шее. Э, э, как там?
โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็ผมดลเลบานอนในเซิร์ฟเวอร์สายเลือดเด็กช่างนะครับทุกคนก็วันนี้นะครับผมเอารถคันนี้มานะครับเป็นแบบพวกรถบังคับนะครับเข้ามาข้างในเลยนะครับแต่กูมาคนเดียวแต่ว่ามานั่งสองคนนะทุกคนก็คือเดี๋ยววันนี้จะเอารถคันนี้ไปจกปูนโอเคนะครับทุกคนก็ตอนนี้นะครับคนเล่นอยู่ที่ประมาณร้อยหนึ่งนะครับใครอยากเล่นโอ้โห ไอสัตว์แม่งไอ้เหี้ยนี่หัวโล้นยังห้าวอ่ะเดี๋ยวกูจะดูมันนะครับโอ้โหไอสัตว์ไอ้กูนึกว่าแน่ถอดช็อปไอ้เหี้ย โอเคสำหรับใครอยากเล่นเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้นะครับทุกคนโอ้ยโอ้ยโอ้ยมึงจะเหยียบกูเลยไงไอสัตว์เห็นกูเล็กนะเล็กแต่ตัวแต่หัวใจผมโตแล้วนะครับทุกคนโอเคทุกคนไปแต่เราไปหาจกปูนนะครับก็คือวันนี้นะครับเด็กเนี่ยบอกให้ผมเนี่ยจกปูนให้พี่ดนมึงจกปูนหน่อยโอ้อะ เฮ้ยลืมรัดเข็มขัดไอ้สัตว์ โอเคไปแต่เราไปหาจกปูนนะครับตำรวจสามโอ้เหลือสององค์แล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูจะทำอะไรวะเนี่ยตำรวจแม่งก็ไม่ครบสามไอ้เหี้ยเอ้ยกูนั่งรถคันนี้ไปใส่แม่งกับเด็กช่างดีมั้งเนี่ยไปตะโกนอินโวยอินโวยแต่เขาเนี่ยอยู่ในรถเนี่ยโอเคคนดูไปแต่เราลองไปแบบไปหน้าอุดเลยแล้วกันนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมใกล้จะถึงหน้าโรงเรียนอุดนะครับมีรถ Audi อาร์ แปด จอดอยู่นะโอ้โห โรงเรียนเรากำลังเล่นกับอุดเลยนะครับน่าโอ้โหสัตว์แม่งใส่กันยับเลย โอ้ใส่กันยับไปเชียละมันน่าจะเพิ่งเล่นกันเสร็จนะครับเนี่ย
เอ้าไหนบอกว่า
อ๋อมีเลข
รถบังคับใครอ่ะ
มี
มีเลขบนหัวด้วยเฮ้ยรถบังคับใครอ่ะเฮ้ยน้องน้องใจเย็นน้องรถพี่เองน้องโอเคนะครับทุกคนก็คือรถเราเนี่ยแบบไต่ตามซอกตามซอยอะไรเนี่ยสบายเลยนะครับก็คืออันนี้ผมจะไปไทยพัฒน์นะครับแต่ว่ามาทางลัดนะครับก็คือสุสานเก่านั่นเองโอเคก็โอ้โหสุสานนี้ก็คือแบบผ่านแบบอะไรมาหลายอย่างนะครับทุกคน นี่นะครับโอเคมันมันมันผิวมากนะไอ้คันเนี้ย ไอ้คันเล็กเนี่ยมันผิวจริงๆนะทุกคนเออก็คือไอ้คันเล็กเนี่ยมันแต่งได้ด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครอยากให้ผมแต่งเนี่ยแต่ตอนนี้มันจะพังแล้วนะคนดู เออชนนี่ชนหน่อยไม่ได้เลยอ่ะ นี่ไงกูมาแบบ โอ้โหมันถอดช็อปไอ้เหี้ยเอ้ย กูแม่งถอดช็อปทัวร์ร้อยเปอร์ ไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าแม่งเอารถกูแน่ไอ้สัตว์เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมปรากปรากฏตัวต่อหน้ามาเลยนะครับทุกคนไอ้เหี้ยมึงมากับกูดิสัตว์แม่งวิ่งหนีกูเลยเหี้ยโอ้ยไป เฮ้ย โอ้ยเชี่ย ไอ้ นี่ไงเหี้ย ไปแล้วเหลา ไปแล้วเหลา เหี้ยเอ้ยเพื่อนแม่งมาไม้สัตว์มึงกับกูอะตาต่อตาฟันต่อฟันใส่เกราะแป๊บนึงโดดข้ามมา โดดข้ามมามึงตายนะกูบอกก่อนกูอะอีโมร้อยเปอร์ อุ้ยเฮียข้ามมาอย่างงี้มึงไม่ตายป่ะน้องมึงข้ามมาใหม่ดิมึงข้ามมาใหม่ดิ มึงข้ามมาใหม่ดิเฮียโอ้มึงไม่ข้ามมาละ ข้ามมาตายนะบอกก่อนร้อยเปอร์นะมุมเนี้ย สวยเพื่อนเพื่อนต่อยมาเลยเพื่อน เฮียแล้วเพื่อนกูมาไง โอ้ย เพื่อน เอา มีแค่มึงกับกูแล้วว่าไอ้ค่ายมวย เฮียเอ้ยกูต้องต่อยแม่งว่ะทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย นี่ไง ว้า โอ้โหไอ้เหี้ยโอ้โหแล้วนี่มนต์หน้ามึงไงซัด ไอ้เหี้ยมันบอกขอนิมนต์หลวงพี่ไอ้เหี้ย ไอ้เวเน่เดี๋ยวมึงเจอกูโอ้ยโอ้โหรถดับโอ้ไปขอกล่องซ่อมพี่เขาก่อนเลยขอโทษนะพี่ครับเออพี่พี่พี่มีมีมีกล่องซ่อมป่ะพี่มีกล่องซ่อมป่ะครับพี่
ว่าไงโดนน้อง
ครับขอกล่องซ่อมได้ไหมพี่ผมเอารถตัวแรงมาได้ดิ
ได้น้องได้ได้
เออใครใคร
อ่าให้แล้วกูให้แล้ว
พี่ครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับพี่ครับไปเจอกันใหม่เด้อเดี๋ยวผมเอาพวกมาร้อยกว่าคนเด้อพี่เด้อ
เออจัดไปเด้อ
หอบรถขัง
มาเลยเด้อไอหัวโล้นๆน่ะ
ได้ครับได้ครับ
เอ้ยไอโดนรถมึงแจ๋วว่ะน้อง
ธรรมดาพี่ธรรมดาคันนี้นี่ซื้อมาจากลอสแองเจลิสนะเนี่ยผมเข้าไปนั่งได้ด้วยนะพี่
เอาดี
ธรรมดาที่ไหนอ่ะพี่ลองขึ้นมาไหมล่ะพี่ลองขึ้นมาไหมล่ะ
ได้ได้ได้
มามาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นได้กี่คนอ่ะ
เจอรี่มึงขึ้นเลย เดี๋ยวมันหลอกกูไปฆ่า
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นไม่ได้น่าจะได้คนเดียวอ่ะพี่เอางั้นอ่ะ
กูดูคลิปมันบ่อยเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันหลอกกูไปฆ่า
มันมันซ่อมไม่ได้พี่เดี๋ยวผมเอ้ยเอาเอ้ยเองขับได้ป่ะนะน้องรถรถมันพังนะ
ไม่ได้ครับ พี่โดนหัวโล้นๆกับวิไลเดอร์
โอเคน้อง
มันก็หัวโล้นเหมือนมัน
เออยังไม่ไม่ต้องไม่ต้องขับละเออปล่อยแม่งไว้นี่แหละไอ้ซัดแต่กูขับดีมกลับก็ได้เหี้ย
ขอลองขับดีมหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดีมันตัวแรงเกินน้องมึงรอฟังเสียงเลย
มึงอย่าไปกับมันนะเว้ยโดนอ่ะมันหลอกไปฆ่ากูดูคลิปมันบ่อย
เฮ้ยเฮ้ยนี่รู้มากนะ
ขอขอขี่หน่อย
โอ้ยโดนกูยืมเลยดิ
ไอ้เหี้ยทุกคนก็คือดีแบบโคตรแรงเสียงแบบโคตรแรงไอ้เหี้ยก็คือเสียงรถแม่งเสียงแม่งไปเชียงใหม่แล้วรถอยู่กรุงเทพไอ้เหี้ย
หน่อยดิพี่
มามาขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ไม่ไม่ขอขี่ขอขี่
ไม่ได้วะน้อง ไอ้เหี้ยเอ้ยทุกคนก็คือเสียงรถผมเนี่ยแม่งแม่งโคตรดังไอ้เหี้ยเพื่อนเลยสวัสดีน้องพี่
เสียงเหี้ยอะไรเนี่ยพี่
เสียเพื่อนเสีย
เลย
ไอ้โดนมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยนี่รถหรือเครื่องบิน
เลย
ไม่ไม่ลงเชงเพื่อนกูโดนไอ้เหี้ยไอ้โรงเรียนสีเทาอ่ะเพื่อนไทยพัฒน์
เฮ้ยหัวรถได้ไงอ่ะเพื่อน
ไม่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 
เพื่อน
ฟังก่อนพี่โดน
ว่าไงน้อง
มีบูบูมาบุกรอก่อน
เออได้น้องเอ้ยมันเสียงเหมือนสัญญาเพื่อนกูเลยคนไหนวะ
คนนี้เพื่อน
โดนโดนยังไงมาโดน
เฮ้ยโดนโดนโกนหัวดิเพื่อนแบบโดนเกรียนหัวโล้นเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
พี่โดนเลิศพี่เป็นอะไรอ่ะ
โดนโดนคนไหนอะโดนเจอรี่ป่ะ
พี่ไป
เจอรี่ป่ะ
ใช่ใช่เออเหี้ยเจอรี่ไอ้สัญญาแล้วมึงแล้วมึงไม่ไปอยู่อุ่นแล้วเรื่องไงเพื่อนฮะ
ไม่อุดไม่อุดเพื่อน
โรงเรียนที่มึงรักนักรักหนาที่แบบชวนย้ายไปนู่นชวนย้ายไปนี่แบบไม่ไปอ่ะพอย้ายปุ๊บไอ้เหี้ยพอกูย้ายปุ๊บพอแบบพอลงตีปุ๊บมึงกลับไปอยู่อุ่นเหมือนเดิมอ่ะอย่างงี้ไม่เอาแล้วเพื่อน
พี่ โดน
ครับน้องพี่
โดนขอตังค์ดิมีตังค์ห้าสิบบาทเองอ่ะ
รถพี่ไปทำอะไรมา
โอ้ท่อท่อโดนถอดท่อน้องเอาตังค์เท่าไหร่เพื่อน
เอาเท่าไหร่ก็ได้แต่ตอนนี้กูมีห้าสิบบาทในตัว
เอาไปห้าพันเลยสัญญาเพื่อนกูไม่ได้เจอนานจัดไอ้เหี้ย
สามเจ็ดสองเพื่อน
หายไปแล้วเพื่อน
โคตรจนอ่ะอุ้ยขอบคุณครับ
จนนี่จน ไอ ซี หรือ โอ ซี เพื่อน
โอ้ยทั้งก็ทั้งสองอ่ะเพื่อน
โอ้โห แล้วทำไมเสียงหล่อจังอะเพื่อนเดี๋ยวนี้โอ้ไม่ได้เจอนานเสียงหล่อเลยเนี่ยเฮ้ยแล้วมึงมีแบบพวกมีอาวงมีอาวุธอะไรบ้างวะสัญญาเพื่อน
มีเพื่อนมีหมัดอ่ะ
เฮ้ยไอตัวเล็กกูบอกสัญญามึงควักเลยเนี่ยฮะโอ้โหไอ้เหี้ยนี่ชนอุ้ยทวิตเบสเลยเหรอ จ้าบสัตว์อ่ะ จ้าบสัตว์อ่ะจ้าบแบบนี้นี่จ้าบหน่อยคุบป่ะเพื่อน
จุ๊บอ่ะ
กูว่าเสียงอย่างนี้นี่กูว่าเดิน ทู เค อ่ะเพื่อนกูอ่ะ
ใช่เหรอครับ
พี่ผมอยากลองขับดีมามัน
โอ้ยาเลยน้องเสียงแม่งโคตรดัง
เออโดนมึงอย่าหาเบิกหรอกเบิกมาอีกเด้อเมื่อกี้
ทำไมเพื่อนรถมันแรงไอ้อะธรรมดา
โคตรท่อโคตรดังอ่ะ
ว่าไงน้องพี่
พี่ไปเปลี่ยนท่อเถอะนะผมขอร้อง
เออมันเปลี่ยนเปลี่ยนท่อได้น้องแต่เปลี่ยนเสียงไม่ได้แล้ววะสวัสดีครับเฮียสวัสดีเฮีย
สวัสดีครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
กูกูกูมาทีไรแบบกูเหมือนเจ๊แขกทุกทีอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนมึงมึงมึงใส่มึงใส่มึงใส่ช็อปอะไรวะ
ช็อปเนี่ยลาซาด้า
ปีหนึ่งไม่เหมาะไม่เหมาะว่ะไม่เหมาะกับมึงเลยว่ะ
มาโดน
เออติ่มจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยนี่เห็นกูติ่มจะทิ่มกูเฉยไอ้สัตว์
ลองปะล่ะจะลองปะล่ะ
ไม่เอา
ปลาละคมคมพร้อมจัดให้อ่ะ
สวัสดีครับน้องสาวฮะอันนี้ลูกมึงไม่ได้เฮีย
เฮ้ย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 
เฮ้ยใจเย็นโดนใจเย็น
โดนตีนะโดนปากหลามนะระวังนะ
ทำไมพวกมึงมีแต่เก่าๆเลยวะ
ธรรมดา
โทษทีว่ากูกระพงไอ้เหี้ย
มึงมึงดูนะเว้ยโดนมึงดูนะเว้ยเนี่ยที่ที่ยืนล้อมอยู่เนี่ย เนี่ยที่ที่ยืนล้อมผู้หญิงอยู่น่ะ
เออกูล้อมด้วย
เออเนี่ยผัวผัวน้องมันหมดเลย
โอ้โห มันบอกจะมาไม่เห็นมาเลยไปกระทืบไทยพัฒน์ดีกว่ามั้ง
นี่เมื่อกี้รถกูนึกว่าเครื่องบินเจ็ตไอ้ชิบหาย
เจ็ตจะย่องหรือเปล่าอย่างเงี้ย
เจ็ตละพี่อานี้
ถ้าแม่งไม่มาแต่กูไปแม่งซะบ่เนี่ยไอ้เหี้ย
ไปบุกแม่งเลยป่ะล่ะ
ไปดิเฮียล่องเลยไม่ล่ะสามโรงเรียนสามจักรพรรดิอ่ะ
ล่องเลยไหมล่ะล่องไปเลยไหมล่ะล่องเลยไหมล่ะ
ไปไปดิรอแล้วรอเฮียอะไรครับ เออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเบิกรถก่อนแต่กูจะไม่เบิกดีมแน่นอนครับดีแม่งแรงเกินครับ
ไปด้วยมันมีรถ
ได้รอแป๊บนึงน้อง
อะไรมึง
เอาไอสัตว์เดี๋ยวกูซัดตัวมึงพูดมึงกับใครเนี่ย
ไอ้นี่
อ๋อโทษที
พูดกับไอ้นี่อุ้ยบาซิง
บาซิงบาซิงขึ้นมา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 อุ้มกันอุ้มกันอุ้มกัน
โดนอยู่ไหน
ก็ยอก็ยอ
ไปที่ไปเอาไทยพัฒน์ก่อนเลย
มามาอุ้มกัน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 น้องน้องมาพี่อุ้มกันน้องอุ้มกันน้องอุ้มกันอุ้มกัน อุ้มกันน้อง อุ้มกันอุ้มกันอุ้มไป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 น้องไปไปไปเร็วเร็วเร็วโรงเรียนอื่นจะมาตีแล้วน้อง อุ้มกันเฮียอุ้มกันอุ้มกันอุ้มกันเฮีย
ขึ้นมาขึ้นท้ายเลยขึ้นท้ายขึ้นท้าย
ไปไอ้เหี้ยไฟจะไหม้รถกูไหมเนี่ยเพื่อน
ไปบูก่อนเลยไปบูก่อนเลยไปบูก่อนเลย
กูหักเลยเหี้ยรัดเข็มขัดให้แน่นได้เวลาต้องรถต้องแล่น เนี่ยแต่ถ้าเราจะไปบูมันก็
กูก็ไม่อยากจะเชื่อกูทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้
แลบสตาร์โยกลายเป็นแลบสตาร์กูไม่เคยลืมมันกูมีจุดยืนวันนี้กูเริ่มแล้วมันยังเหมือนเมื่อคืนกูไม่ทำเพื่อใครกูไม่ทำเพื่อเงินกูไม่ทำเพื่อใจแล้วกูยังทำเหมือนเดิมเฮีย
เอ้
เงินมันก็ลอยมาเอง
แซวเมียผมมากนะรถ
เฮ้ยเอาเอาไอ้ซัดเมียมึงอยู่กับกูก็เป็นเมียกูดิวะโอเคครับทุกคนตอนนี้เหมือนเราจะไปบุกโรงเรียนนะครับก็คือผมเนี่ยอยากจะย้ายโรงเรียนนะแต่ว่าพวกเฮียพวกอะไรเนี่ยมันอยู่โรงเรียนนี้กันนะครับผมก็เลยมาโรงเรียนนี้ก็คือโรงเรียนเนี่ยแต่ละโรงเรียนเนี่ยคนมันจะเท่าๆกันนะทุกคน
บางแสนมาปะวะดน
อะไรนะเฮีย
ได้ขับกระบะคันนี้ไปบางแสนมาเปล่า
ไม่ได้ไปเฮียปกติครับซีวิกกันดินั่นไงเฮียพวกแม่งอะ
เย็นแม่งเลย
เอาแม่งเลยสัตว์เนี่ย โคตรว่ะเพื่อนเอ้ยโดนอนิเมะร้อยเปอร์ไอ้เหี้ยนี่โดนอนิเมะร้อยเปอร์นี่ไงโดนดักโอ้โหไอ้เหี้ยล้อมรอบทิศเลยสัตว์ตายแล้วมั้งน่ะโอ้ยเหี้ยเข้ากูเน้นๆเลยเพื่อนเอ้ยตายแล้วเพื่อนตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยไปว่าไปว่า
ไปว่าไปว่าเอ้ยมันมีมันมีเอ้ยกูขอเดินหนึ่งหนึ่งกับมันดิเชิงตึง
ใส่แล้วนี่มันใส่แล้วนี่มันถอดอ่ะ
รอหลบไอ้สัตว์โอ้โห
โดนทีเดียว
ตีเข้ากลางกระบาลถ้าอยากสันติต้องคานมากราบเลยเฮียเฮียมึงชุบกันดิเฮ้ยเดี๋ยวกูกับมันเองตายแล้วเพื่อน
ไอ้โดนมึงจัดดิโดนจัดดิโดนจัดดิ
เฮ้ยเฮียแทงสามทีไม่โดนสามทีเลยได้ไงวะไอ้เฮียนี่ดวงแม่งดีจัดเลยเนี่ยสวยสัญญามึงก็เก่งเหมือนเดิมเลยนี่หว่าเพื่อน
ไปบูบูต่อเลยบูต่อเลยบูต่อเลย
ทำไมหนุ่มๆเลย
อันนี้ใครรถ
มีโดนก็เหมือนมีร้อยคนอ่ะ
ผมอยากได้กระบะซิ่งเล็กอ่ะ
กระบะซิ่งเล็กยังไงวะน้อง
ก็อยู่หน้าไซพัดนั่นน่ะ
อ๋อไอ้คันเล็กอะนะ
ใช่
เออพี่ว่าจะซื้อเองสักคันหน่อยเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันน้องพี่
ของใครอ่ะอยากได้อ่ะ
ไม่รู้อะน้องเองอยากได้ไหมล่ะรถบังคับอะ
อยากได้
เขาไม่ได้เรียกว่ากระบะซิ่งเล็กน้องเขาเรียกว่ารถบังคับ
กระซิ่งเล็ก
กระบะซิ่งเล็กหน้า
เพราะ มันเป็นกระบะซิ่ง
โอ้โหสัตว์แม่งเต็มเฮียไอ้เฮีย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 ถนนเป็นไรปะน่ะ
ไป
เฮีย
เอาเหรอ
มึงตอนนี้จะเป็นห่วงกู
เฮียแต่พ่อแม่ก็เยอะนะเว้ย
พี่โดนมิก
เออเออไอ้เฮียสโนแม่งเล้าอีกแล้วไอ้เฮียโอ้โหสัตว์สีแม่งไม้เต็มเลยว่ะเฮียไม้แม่งทุกคนเลย
โดนโดนดูดิ
เฮ้ยสวยจัดเฮียพี่เบสไอ้เฮียแต่กูว่ามึงเล่นไม้เหอะฝั่งมันไม้เต็มเลยนะเฮีย
เออนี่เขาบอก
วันนั้นพวกไอ้เฮียนี่แหละกระทืบผมไว้อะเอาไงอะ
กูไม่ต้องลืมทำทำ
เออไอ้สัตว์เปิดที่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย โอ้โห แม่งไข่แม่งปาระเบิดปิงปองไว้ซัด แทงมันแทงมันเพื่อนแทงมันสวยล้นสวยโอ้ยล้นระวังแตกเพื่อนไม่ดีนะล้น มึงก็มาดิสัตว์ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอันนี้พวกเดียวกันเฮ้ยเฮ้ยมึงใจเมียกูเลยหรือไงอ่ะ เหี้ย ไม่ไงสัตว์มันเป็นอุ้ยใจเย็นเพื่อน เบาๆดิ เฮ้ยแม่งมีข้างในอีกเหรอไอ้เชี่ยโอ้โห ไอ้สัตว์โอ้โหไอ้เชี่ยนี่แม่ง
เอ้ยมีมีที่โกนหัวปะ
ไม่มีอะไรเฮีย
เนี่ยกูอยากโกนไอ้นี่ว่ะเนี่ยจอร์ดโกนให้หน่อยเนี่ยโกนหัวให้หน่อย
ไหนวะเฮียกูไม่มี
ว่ะ
ท่าเท่จัดอันนี้ตายท่าเท่จัดเลย
เฮ้ยไอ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 เฮียนี่ดาว TikTok เฮีย
ลงดิเฮีย
เฮียนี่ของ
เฮียเฮียดิเดี๋ยวเพื่อนโดนผมจัดการเอง
โกนหัวเด้
เออกูก็อยากเห็นหน้ามันหน้ามันเป็นยังไงวะ
อ้าวแจ๋วดิ
น่าจะหล่ออยู่ไอ้เฮียนี่ดาว TikTok เลย
ดาวตอกดาวตอกตัก
ไอ้เฮียมันบอกว่าไม่ต้องถึงมือมันมันเอารถชนเขากระเด็นเลย ดีไงโอ้หน้ามันก็หล่อนี่ว่ะเฮียใช้ได้
เออน่าดูอยู่น่าดูอยู่
เออ ไปไปไปอุดดีกว่าเฮีย โอเคครับตอนนี้เราแบบใกล้จะถึงไทยพัฒน์แล้วนะครับเขาบอกว่าไทยพัฒน์รวมแต่ว่า อุ้ยไอ้เฮียกูว่าแล้วอุดแม่งมานี่หมดเลยเฮียไปลงไปเล่นแม่งเลย มีเลขบนหัวปะเนี่ยพวกเนี้ย ไอ้พวกมึงมีเลขบนหัวปะไว้สัตว์ อุ้ยเฮียแม่งกันเป็นไอ้สัตว์ โอ้โห มันแจซิ่งตีกู นี่ไงเฮียโดนประแจขี้ไปดิ โอ้ยเฮียเอ้ย สัตว์ใหญ่เลยเฮียมารีสอร์ทกูไม่น่าตายเลย ไอ้สัตว์ยืนจ้องตากับประธานมันโคตรนานน่ะ โอเคครับน้องไอ้เฮียเมื่อกี้กูตายไปแล้วกูตกนรกแล้วพระเจ้าบอกว่าไอ้ยมบาลบอกว่ายังไม่รับไอ้เฮียนี่หลอกเกินหลอกเกินต้านแต่ล้านเกินไป อะไรสัตว์ โอ้ยเฮียมันหนีขึ้นเลยว่ะ อยู่ไหนหนึ่งหนึ่งเป้า ตกข้ามาตายนะกูบอกก่อนซัดเนี่ย ทำไมอะนายนายกลัวเราไหมอะนาย โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงยืนไปบนเนี่ยเป็นอนุสาวรีย์ชัยเลยมั้ง สวยแล้วแม่งชุบกันต่อหน้ากูแล้วกูเห็นอย่างนี้แล้วกูชอบเลยดิแม่งชุบกันต่อหน้ากูมึงจะอุ้มไปไหนไอ้เหี้ยมึงโอ้โหเข้าไปในดงเลยนะ อ้าวมึงเข้ามาในดงเลยนะ มึงเข้ามาในดงเลยนะ ไอ้สัตว์แม่งติ๊กตกเพื่อนเลยไอ้ที่นี่รักอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันชุบกันเสร็จแล้วเหรอ นี่ไงสัตว์นี่ไงอนิเมะกันเองไปดิมึง นี่ไงสัตว์นี่ไง โอ้โหไม้ มาดิสัตว์เชิงตึงใส่กัน นี่ไงเชิงตึงใส่กันดิเหี้ยโอ้ยแล้วเพื่อนกูโดนล้ำอยู่เพื่อนกูโดนล้ำตัดมีพระเอกกับตัวร้าย เพื่อนกูโดนล้ำตัดมีพระเอกกับตัวร้าย
โดนสวย
ไอ้เหี้ย เพื่อนกูล้ำตัดมีพระเอกกับตัวร้ายโอ้โหแล้วเพื่อนกูยังใส่ไม่หยุดอ่ะแล้วเพื่อนกูตายนะแล้วกูไม่ยอมนะอย่างเงี้ย โอ้ยเพื่อนโทษ โอ้โหไอ้เหี้ยนี่อุ้มเพื่อนโอ้โหเพื่อนหนีสัตว์แม่งเอาตัวรอดเป็นยอดดี ดีไม่ธรรมดานะไอ้เหี้ยนี่เมาเหล้าน่าจะดีกรีด้วยไอ้สัตว์แก๊งไหนที่อยากจะลองดีอ่ะ เอามาดิ เฮ้ยเดี๋ยวกูเอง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 โอ้โหโดนสวนไม้โชว์สาวไปเลยเพื่อนเอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยเพื่อนใจเย็นเพื่อน
มึงขาอ่อนเหรอ
ครับ ขาอ่อน
ไอ้เหี้ยโดนแม่งอย่างโง่แม่งตายโคตรโง่ไอ้โดนไหนเหี้ยโง่มาก
เฮ้ยเฮ้ยโง่อะไรครับเฮียผมผมแก้ผมสวนไม้โชว์สาวไปเลยเฮีย
เอาเฮ้ยเอามึงไม่ตายเหรอ
ไม่ตายใครบอกผมตาย
เหี้ยมันคนโนวันโนก็อดเลยว่ะ
ตายแล้วกูจะมายืนตรงนี้ไม่ได้เฮียตัด
เนี่ยไอ้เหี้ยโรงเรียนไหนแม่งก็ไม่ไหวอะโรงเรียนเรา
เออแม่งไม่มีโรงเรียนไหนไหวเลยไอ้เหี้ย โอเคครับคนดูก็เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ช่วงนี้นะครับอาจจะลงคลิปน้อยไปเนี่ยก็ขอโทษด้วยหรือว่าคลิปไม่สนุกเนี่ยก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับเป็นหวัดนะครับผมเพิ่งจะหายดีนี่เองนะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ